วันนี้เรามาดู เอฟ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ที่มีอาการของคันเร่งไฟฟ้าเสียบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เปิดกุญแจมาก็ จะมี รูป Engine นะครับ โชว์ตรงนี้นะครับ แล้วเวลาสตาร์ทนะครับ ตอนเดินเบาก็ปกตินะครับ เพียงแต่ว่าเร่ง ไม่ขึ้นนะครับ รอบเครื่องยนต์ก็ได้อยู่ประมาณไม่เกิน สองพัน รอบนะครับ ซึ่งเช็คในระบบแล้วนะครับ ก็ คันเร่งไฟฟ้านะครับ เปิดได้อยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ จะเร่งได้อยู่ไม่เกิน สองพัน รอบนะครับ สั่งอันใหม่มาแล้วนะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนดูนะครับ แล้ว ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เวลาที่ เปลี่ยนคันเร่งนะครับ เดี๋ยวจะใส่โดยที่ไม่คาลิเบรตก่อนนะครับ ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ เปลี่ยนตัวคันเร่งไฟฟ้าไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้อันเก่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่า เปลี่ยน โดยที่ยังไม่คาลิเบรต จะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ สังเกตว่าไฟ Engine ยังติดเหมือนเดิมนะครับ อาการเดิมนะครับ คำตอบชัดเจนนะครับว่า เปลี่ยนคันเร่งไฟฟ้าใหม่ โดยที่ไม่คาลิเบรตก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เราต้องทำการ คาลิเบรตก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้คันเร่งใหม่นะครับทำงานร่วมกับตัวรถของเราได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเวลาคาลิเบรตแป๊บนึงนะครับ ในการคาลิเบรตนะครับ ก็ผมผมใช้ตัว จี เอส ไนน์ วัน วัน นะครับ เพื่อคาลิเบรตนะครับ มันรวดเร็วดีนะครับ Calibrate นะครับ ก็เข้ามาที่ Engine Controller นะครับ อันแรก เสร็จแล้วไปที่ Service Function นะครับ แล้วก็ไปที่อันที่สองนะครับ ก็คือ Calibration แล้วไปที่ Reset Twist Grip นะครับ อันรองสุดท้าย ตอนนี้ก็ให้กด continue นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดกุญแจ แล้วเปิดกุญแจ Open the throttle twist grip to maximum and hold บิดคันเร่งค้างไว้นะครับ อ่า อันนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ back กลับ ปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจ โอเคครับ สถานะ complete นะครับ อ่ะ โอเคได้ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถกันเลยนะครับ หลังจาก calibrate เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาเปิดสวิตช์ดูก่อน รูป Engine ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ เร่งนะครับ โอเคฮะ ก็ทำงานปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ เลขไมล์คันนี้ก็อยู่ประมาณ สามหมื่น นะครับ สองหมื่นเก้าพัน กว่าๆก็รถสามประมาณสามปี โอเคครับ ก็เปลี่ยนคันเร่งก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ